สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอคอร์สนี้โค้ชเทอร์จะมาสอนใช้งานเว็บ AiContacts ในฟังก์ชัน ค้นหาคลิปวิดีโอรีวิวด้วยข้อความ
สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนค้นหาวิดีโอรีวิวสินค้าด้วยข้อความนะครับในโปรแกรม AiContacts นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร ขั้นตอนแรกเข้ามาตามลูกศรนะครับไอคอนขวามือด้านล่าง เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับเลือกช่องแรกให้เป็น Messenger Search นะครับก็คือการเลือกค้นหาด้วยข้อความนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เราพิมพ์นะครับข้อความที่เราจะค้นหา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นหมวกนะครับเดี๋ยวผมจะค้นหาเป็นหมวกงั้นกดเริ่มวิดีโอค้นหาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนค้นหาสำเร็จนะครับอันนี้ก็ค้นหาสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ ว่าตรงหรือเปล่า โอเคเข้ามาดูนะครับ ปกวิดีโอก็ตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มรูปภาพกันนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มรูปภาพนะครับเราสามารถโหลดไปใช้งานได้เลย และกดกลับมาที่วิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็ควิดีโอกันนะครับ ว่าตรงหรือเปล่า ที่วิดีโอนะครับก็ตรงนะครับกับที่เราค้นหานะครับ เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอด้านบนขวามือได้เลยนะครับ และเราสามารถลบตัวอักษรออกจากวิดีโอได้ด้วยนะครับ โดยฟังก์ชันแก้ไขวิดีโอขั้นสูงนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้เรียนคอร์สนี้เท่านั้น รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อใช้งานฟังก์ชัน AiContacts ทุกฟังก์ชันด่วน โปรนี้มีจำนวนจำกัด ใครไม่อยากพลาดโอกาสนี้กดรับโปรนี้ไว้เลย หรือทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ